มิยามิยาโกโจ น้ำที่สวยมากๆค่ะ การังเต็มเลยนะคะ ตอนนี้อากาศ ยี่สิบ องศาค่ะ
คนอันนี้คือโซบะนะคะ โซบะของที่นี่น่ากินมากๆเลยดูสิดูสิ เดี๋ยวใหม่จังจะลองกินให้ดูนะคะ มาที่นี่นะคะ ต้องกินโซบะ ได้กี่มา 皆さんこんにちはใหม่จังเดชวันนี้นะคะใหม่จังก็พาทุกคนมาเที่ยวที่มิยาโกชิมะค่ะ จังหวัดโอกินาวานะคะ ซึ่งมีทะเลที่สวยมากๆเลยค่ะ จัดว่าสวยที่สุดในประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แล้วก็มีที่พักตากอากาศที่ดีติดอันดับโลกด้วยนะคะ ที่นี่อะค่ะมีทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทะเลที่สวยงาม ภูเขานะคะ แล้วก็น้ำตกค่ะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ โดยการเดินทางมาที่นี่นะคะก็จะเป็นทางเครื่องบินค่ะ เพื่อนๆสามารถนั่งเครื่องบินมาลงที่โอกินาวานะคะ แล้วก็ ต่อเครื่องจากโอกินาวามายังมิยาโกจิมะค่ะ มีเที่ยวบินทุกวันเลยนะคะ ก็จะมีอยู่สองสายการบินด้วยกันค่ะ มี Japan Airlines แล้วก็ เอ เอ็น เอ ค่ะ ตอนนี้นะคะใหม่จังก็มาถึงมิยาโกจิมะแล้วกำลังขับรถเพื่อไปยังเกาะ ชิโมจิซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของมิยาโกจิมะนะคะ สมัยก่อนนะคะยังไม่มีสะพานข้ามไปค่ะ เราต้องนั่งเรือข้ามไปนะคะ ก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานนิดนึงค่ะ แต่ทุกวันนี้นะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามีสะพานข้ามระหว่างเกาะใช่ไหมคะ ก็เลยทำให้เราสามารถขับรถเข้าไปในเกาะได้ และที่สำคัญนะคะ วิวสะพานเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ มองเห็นท้องทะเลที่สวยงามมากๆทั้งสองฝั่งเลยค่ะ ฟินมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะใหม่จังก็มาอยู่ที่จูนานาเอ็นบีชค่ะ ซึ่งเป็นทะเลที่สวยมากๆนะคะ อยู่ติดกับสนามบินมิยาโกแอร์พอร์ตค่ะ ถ้าใครมาแบบช่วงจังหวะเครื่องบินขึ้นหรือว่าเครื่องบินลงนะคะ ก็จะได้เห็นวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะอากาศที่นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ องศาค่ะ นี่เป็นฤดูหนาวนะคะ แต่ว่ายังอากาศดีขนาดนี้เลยค่ะ ถ้ามาช่วงซัมเมอร์นะคะใหม่จังไม่อยากจะพูดถึงเลยค่ะ ว่าจะสวยงามทะเลน่าเล่นขนาดไหนนะคะ ขวามือใหม่จังค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นลานสนามบินนะคะ ก็จะมีเครื่องบินขึ้นลงค่ะ นี่คือถนนภายในเกาะนะคะ สองข้างทางก็จะมีวิวที่สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นวิวทะเลนะคะ แล้วก็วิวโขดหินนะคะ มีน้ำขังด้วยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ตอนนี้นะคะใหม่จังอยู่ที่ร้านโซบะค่ะ เป็นอาหารขึ้นชื่อของมิยาโกชิมะนั่นเองค่ะ ทุกคนอันนี้คือโซบะนะคะ โซบะของที่นี่น่ากินมากๆเลยดูสิดูสิ เดี๋ยวใหม่จังจะลองกินให้ดูนะคะ มาที่นี่นะคะ ต้องกินโซบะ ไดกิมาสอืม โอ้ยใหญ่มากๆนะ อืม โอเค อร่อย ร้านที่ใหม่จางกินนะคะ ชื่อว่าร้านโซบะ ซาวดาโนะฮามะฮามะไต้ค่ะ ซึ่งเมนูที่แนะนำของที่นี่นะคะ ก็จะเป็นโซบะกระดูกอ่อนค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะทุกคนฟินมากๆเลยค่ะ ต้องมาลองนะคะ บรรยากาศภายในร้านก็จะประมาณนี้ค่ะ ร้านไม่ใหญ่มากนะคะ ร้านเล็กๆ คนทำแค่คนเดียวค่ะ ก็คือเจ้าของร้านนั่นเอง อันนี้นะคะก็เป็นเซตอาหารพื้นเมืองของที่นี่ค่ะ เป็นเซตปลาทอดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองกินกันนะคะ
初めてここの空港を利用するんですけど、
うん。
なんか帰りの便が
มีโซบะให้ด้วยคิดว่าน่าจะอร่อย
欠航になっちゃって、コロナの
ああ、
มากๆเดี๋ยวมาลองชิมปลากันนะคะ
影響でいちがついっぱいはもう出ないということで、急遽もう片道だけ。
え
またこれから帰りの
อืม โอเค
便の分を取りに行かないといけない。
ええ、どこに行くの？
อร่อย
沖縄本島です。
あ、本島か。
仕事で、仕事で行かないといけないんですよ。
ใส่ใส่อันนี้นิดหน่อย
うん。ああ、そう。
研修があって。
あ、帰り、こっちに来な、来ないんだ。
そうですね。
อร่อยมาก
ここはあくまでも私手伝いなん
ตอนนี้นะคะใหม่จังก็มาอยู่ที่ โยนาฮะบีชนะคะ เป็นชายหาดที่สวยงามมากๆค่ะทุกคน ดูจากสีทรายนะคะ สีขาวนุ่มละเอียดมากๆค่ะ แล้วก็ ทะเลที่นี่นะคะ น่าเล่นมากๆเลยค่ะ แต่เพราะว่าใหม่จังไปช่วงฤดูหนาวนะคะ เป็นช่วงปีใหม่ค่ะ หนาวมากๆนะคะ น้ำจะเย็นค่ะ ทำให้ลงเล่นน้ำไม่ได้ค่ะ แต่บอกเลยถ้าใครมาซัมเมอร์นะคะ ที่นี่ สุดยอดมากค่ะ สวยมากๆนะคะ ภายในในหาดนะคะ ก็จะมีกิจกรรมทางน้ำเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เป็นฤดูหนาวก็จะเห็นไม่ไม่กี่กิจกรรมอะค่ะ แล้วก็แถวแถวหาดที่นี่นะคะ ก็มีโรงแรมหรูติดอันดับท็อปที่ดีที่สุดในโลกด้วยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ เพราะว่าชายหาดที่นี่ค่อนข้างจะแบบดูเป็น private แล้วก็สวยงามมากค่ะ
นี่หอยนะ นี่ หอยแตกแล้วเปลือกหอย เปลือกหอย สวยมาก The best มากทุกคน เป็นแบบ เป็นหาดส่วนตัว มีโรงแรมด้วยนะ โอ้ เล่นบานาน่าโบ๊ท เคยอะ ก็แบบนี้นะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน นี่แค่ อี พี แรกนะคะ ทะเลยังสวยงามมากๆเลยค่ะ ยังไงก็อย่าลืมติดตาม อี พี สอง ของใหม่จังด้วยนะคะ เพราะว่ามีที่เที่ยวที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ในมิยาโกชิมะค่ะ ต้องติดตามดูนะคะ